ทำผิดควรรับผิดทุกชนิดตามจริงใจ ไม่ทำเร่และเฉยไฉคิดเลี่ยงผิดด้วยจิตพาล ที่ไหนใครไม่ผิดตลอดกิจไตรทวาร แม้จิตไม่คิดพาลแต่ร่วงการก็ผิดไกล ยังต่างถิ่นและต่างฐานอีกต่างการต่างสมัย เหล่านี้ก็เป็นภัยให้ทำผิดใช่จิตหาญ ยังฉลาดขาดเฉลียวสติเหนียวไม่ตั้งนาน รู้เท่าไม่ถึงการให้ผิดได้ง่ายเหลือเกิน เหตุนั้นควรตั้งจิตยอมรับผิดเสมอเทิน หากผิดแล้วก็เชิญการุณติตำหนิเอา ยอมสารภาพผิดว่าความคิดติดจากเขา ยินดีจะน้อมเขาระพารับสดับคำ ยอมสารภาพผิดว่าความคิดติดจากเขา ยินดีจะน้อมเขาระพารับสดับคำ ยอมลงปรงอาบัติตามบัญญัติวินัยธรรม ขอโทษรับโทษกรรมมิควรการทั้งใกล้ไกล ใช่ผู้ใหญ่จะไม่ผิดโปรดอย่าคิดไม่เว้นใคร เกรงผิดไม่เอาใดก็เป็นผิดชีวิตมัน ดังนั้นบูหมู่บัณฑิตจึงรับผิดอภัยกัน ขมาโทษและงดทันมิควรการทั้งใกล้ไกล ใครสารภาพผิดการุณจิตให้อภัย เพื่อเขาเราได้เข้าใจ ซึ่งถูกผิดปฏิสถาน สำหรับเป็นแบบครูพินิจดูกิจการ ใดถูกได้ขึ้นฐาน ดำรงอยู่ไม่รู้ศูนย์ นิสัมมะคหนังเสยโย ใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงถือเอาดีกว่า ใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงเชื่อดีกว่า สวัสดีท่านผู้หวังความเจริญทุกท่าน วันนี้ผมก็ขอนำสื่อออนไลน์ อันประกอบด้วยไมตรีจิตมิตรภาพมาถึงท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เบื้องต้นนี้ผมก็ได้นำเรื่องคติเกี่ยวกับความผิด ผมเชื่อว่าคนเราที่เกิดมาในโลกนี้ไม่มีใครนะครับที่จะไม่เคยทำความผิด แม้พระโพธิสัตว์ก่อนที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกของโลกนั้น ก็ยังเคยเดินทางไปเสียเวลาในการบำเพ็ญทุกขกิริยาถึงหกปี จึงได้ตรัสรู้ จะป่วยกล่าวไปยายถึงเราท่านที่ยังเป็นปุถุชน ยังต้องเรียนรู้ เพราะฉะนั้นแล้ว เราจึงต้องทำผิดเป็นธรรมดา ท่านจึงกล่าวว่าความผิดเป็นวิสัยของคน ส่วนการให้อภัยนั้นเป็นวิสัยของเทวดา นั่นก็หมายความว่าความผิดนั้นคนเรายังอาจจะพลั้งเผลอผิดพลาดได้ ดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า กิ้งกือยังตกสาก หรือว่าเรียกว่าสี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง สองเท้าโดเดก็ต้องมีเซหลงบ้าง นั่นก็หมายความว่าเราสองเท้า กิ้งกือมันมีหลายเท้ามันยังตกหลุมนะ คนเรามีสองเท้าอาจจะหกล้มบ้าง ท่านท่านถึงกล่าวไว้ว่าไม้ล้มข้ามได้ข้ามได้ ส่วนคนล้มนั้นอย่าข้าม เพราะคนเรายังมีชีวิตยังลุกขึ้นมาสู้ต่อทูต่อสู้ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ท่านจึงกล่าวไว้ว่า ทำผิด นะครับ เรียกว่าทุกคนมีทุกคน แม้ในพระคุณเจ้านั้นยังมีการปรงอาบัติ ถ้าในส่วนของผิดพลาดด้วยการประพฤติวินัย อย่างที่ปรงอาบัติหายนะครับ ก็สามารถปรงอาบัติได้ เพราะฉะนั้น ผิดหนึ่งพึงจดไว้ในสมอง เร่งระวังผิดสองภายหน้า สามผิดเร่งคิดตรองจงหนัก ผิดสี่อีกทีห้า หกซ้ำอภัยไฉน เพราะฉะนั้นความผิดนั้น เราท่าน ซึ่งยังเป็นคนธรรมดา ถ้าเรา จะแก้ความผิดนั้น ท่านบอกว่าต้องให้มีสติ มีปัญญาประกอบการดำเนินชีวิต ความผิดก็จะน้อยลงหรือว่าไม่มีความผิดเลย ความผิดพลาดนั้นเมื่อเราไป พบเจอเราก็ต้องเสียเวลาแก้ความผิด นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะมีความผิดน้อยที่สุดหรือไม่มีความผิดเลยนั้น สติปัญญาจึงสำคัญ เพราะว่าสติคือความ รู้ระลึก ความไม่ประมาท ความไม่ปราศจากสติ ความประมาทนั้นไม่ดีแน่นอนนะครับ เอาความประมาท ไปไว้ที่ ทรัพย์ท่านก็ว่าจนเร็ว เอาละครับ เอาความประมาทไว้ที่ทรัพย์สมบัติเงินทองเนี่ย มีความประมาทในเรื่องเงินทองก็จนเร็ว คือใช้จ่ายอย่างขาดสติ เอาความประมาทไปไว้ที่ ร่างกายก็แก่เร็ว คือไม่ได้มีสติดูแลร่างกายละ ก็ต้องแก่ไวละ โทรมไว นะครับ เอาความประมาทไปไว้ที่ชีวิต ก็ตายเร็ว จะสังเกตว่า เราท่านแม้กระทั่งไม่ได้เมาอะไรนะครับ บางทียังประมาทพลาดพลั้ง ประสบอุบัติเหตุ เราระวังตัวเราเองแล้ว เราก็ต้องระวังผู้อื่นด้วย อย่างเช่นเราขับรถขี่รถไปในยวด ไปในถนนนะ เราจะเห็นว่า เราต้องระวังเราและระวังเขา เรียกว่ารู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง รู้เขานั้นรู้ว่า เขาจะมาอย่างไรเราต้องระวังเขาด้วย แล้วก็ขับรถก็ระวังเราที่สำคัญ รักษาจราจรเกี่ยวกับตัวเราให้มากนะครับ แต่ว่าถึงกระนั้นความประมาท ถ้าว่าว่าไว้ที่ชีวิตแม้นิดเดียว ก็ตายเร็วเหมือนกัน เราจะสังเกตว่าในคลิปมีให้เห็นโดยทั่วไปนะครับ แค่นิดเดียววินาทีเดียวเสี้ยววินาที ก็ไปยังปรโลกแล้ว บางท่านก็บอกว่าขี่ในโลกนี้เร็วถึงสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงยังน้อยไป ต้องเร็วทะลุภพ วินาทีเดียวไปถึงภพหน้าเสียแล้ว ก็ถือว่า รวดเร็วจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นการมีสติคือการไม่ประมาท เมื่อเราจะพูดถึงการมีสติประโยชน์ของสติ เราก็ต้องพูดถึงโทษของความประมาทนั่นเอง โดยปฏิปักษ์ในเราเห็นโทษของความประมาทคือการไม่มีสติ เราก็จะเห็นคุณของสติ สตินั้นแม้กระทั่งเราจะพูด จะพูดนี่นะครับ ถ้าเราไม่มีสติเราก็พูดผิดเหมือนกัน ผมที่พูดนี้ก็ขาดสติอยู่บ่อยๆนะครับ ก็บางทีก็พูดผิดบ้าง บางทีเราไม่ตั้งใจละ จิตมันคิดไปอย่างใจมันปากมันก็พูดไปอีกอย่างนะ เรียกว่าหัตถปาทาอนัสวา มือหรือเท้าว่าไม่ฟังขนาดยังหนุ่มๆนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าอายุมากไปกว่านี้นี่ เราจะบังคับบัญชาร่างกายได้ไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นคติว่า ความมีสติ ความระลึกได้ ขณะทำขณะพูดขณะคิด ก็จะทำให้เราผิดพลาดน้อยที่สุดจนกระทั่งไม่มีความผิดเลย ส่วนปัญญานั้นท่านบอกว่าปัญญาคือการรู้ทั่ว ทั้งเหตุแห่งความเจริญเหตุแห่งความเสื่อม รู้ข้างหน้า รู้เรียกว่าคาดการได้ ภาษาพระเรียกว่าทีฆทัสสี มีวิสัยทัศน์มองการไกล รู้ก่อนและรู้ออก ออกจากทุกข์นั่นเอง เพราะฉะนั้นคนมีปัญญานั้นสามารถจะย่นระยะเวลานะครับ จากการที่จะใช้เวลามาก ทำให้ใช้เวลานิดเดียว ที่จึงจะประสบความสำเร็จ คนมีปัญญานั้นสามารถย่นระยะเวลา จะทำกิจอะไร ถ้ามีปัญญาประกอบแล้ว ก็จะทำเสร็จรวดเร็ว เรียบร้อย เพราะฉะนั้นปัญญาท่านจึงบอกว่า ทำให้มองอะไรก็ไม่ผิด คิดอะไรก็ไม่พลาด คาดอะไรก็ไม่พลั้ง หวังอะไรก็ไม่เหลว ปัญญานั้นจึงเป็นประการสำคัญ ด้วยเช่นกันที่จะทำให้เราไม่มีความผิดพลาด เพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอคนผิดพลาดหรือเราผิดพลาดเอง เราควรทำอย่างไรครับ เราถ้าเราผิดพลาดเองเราก็ อดีตมันแก้ไม่ได้อยู่แล้วท่านบอกว่าอดีตคือภาพพจน์ อนาคตคือความฝัน ปัจจุบันคือความจริง รู้อดีตคือภาพพจน์อนาคตคือความฝัน ปัจจุบันคือความจริงนั้น นั่นก็คือว่า อดีตที่ผิดพลาดนั้นแก้ให้ไม่ได้แน่นอน แต่เราเอาอดีตเป็นครู เพื่อทำปัจจุบันให้ดีไม่ผิดพลาดเหมือนอดีต แล้วอนาคตก็จะสดใสจะสังเกตว่า กาลเวลานั้นก็มีแค่สามกาลนะครับสามเวลาคือล่วงมาแล้วเป็นอดีต อยู่ในปัจจุบัน แล้วก็สิ่งที่ยังมาไม่ถึงคืออนาคต แม้ผิดพลาดในอดีตแล้วแต่ยังมีสองส่วนนะในสามส่วน หนึ่งส่วนนั้นคืออดีตอาจจะไม่ดีมาแล้ว แต่ปัจจุบันหนึ่งส่วนอนาคตอีกหนึ่งส่วนสองส่วนนี้ ถ้าเราไม่ประมาท เราก็สามารถทำให้ดีได้ อดีตแก้ไขไม่ได้ไม่ได้ก็จริงแต่มาปรับในปัจจุบันและอนาคตได้ อันนี้เรียกว่า อะ ความผิดพลาดหรือวิกฤตเมื่อถึงบัณฑิต วิกฤตก็กลายเป็นโอกาส ถ้าเราประมาทโอกาสก็กลายเป็นวิกฤตเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่า ถ้า เรามีสติปัญญา ความผิดพลาดก็จะน้อยลง อันนี้เป็นส่วนของเรานะ แต่ถ้าว่าเราเห็นผู้อื่นผิดพลาดเราควรทำอย่างไร ประการแรกเลยควรตั้งกรุณาสงสารอยาก ให้เขาพ้นจากความผิดนั้น หรือว่าอยากให้เขาเดินทางถูก นั่นคือหนึ่งในพรหมวิหารสี่ข้อกรุณา เพราะว่าเขาก็แก้ไขอดีตไม่ได้เช่นเดียวกันความผิดก็คือความผิด ก็ขอให้เขาตั้งอยู่ในความถูกต้องในปัจจุบัน แล้วอนาคตเขาก็จะ เดินทางถูก คนเรานั้นนะครับเกิดมาก็ต้องการความสุขเกลียดทุกข์เช่นเดียวกัน แต่ทำไมคนเราไม่เหมือนกันบางคนหาความสุขเรื่อยไป หาไปหามาไปอยู่ในคุกตารางก็ให้ บางคนก็หาเจอความสุข พูดอย่างกับปั้นทุบดินความสุขอยู่ที่ไหนครับ อย่างกับปั้นทุบดินก็ต้องตอบห้วนๆไปเลยว่าความสุขอยู่ที่ใจเรานี่แหละ ใจเรานั่นถึงได้รับรู้ความสุขหรือความทุกข์ เพราะฉะนั้น ท่านผู้ฉลาดท่านบอกว่าความสุขมีสองประการ สามิสุขความสุขที่อิงอามิตรคือสิ่งของ กับนิรามิสุขความสุขที่ไม่อิงอามิตรไม่อิงสิ่งของ อันนี้ก็คือว่า สามิสุขนั้นเราต้องมีของเราต้องมีสิ่งของเราถึงจะมีความสุขถ้าเราไม่มีหรือมีแล้วหายไปเราก็เป็นทุกข์ นะครับ ส่วน ถ้า เรา มีความสุขแล้ว นะครับ โดยประการที่ไม่ต้องมีอามิตร เราจะมีอามิตรหรือไม่มีอามิตร ที่สำคัญคือถ้าเมื่อไม่มีอามิตรแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าอามิตรจะหาย คือความสุขที่ไม่อิงอามิตรนั่นก็คือจิตใจ จิตใจที่เป็นสุขนั้น ท่านก็กล่าวว่า ต้องอาศัยอุบาย ความสุขที่สำคัญของจิตนั่นคือ ความสงบ เพราะฉะนั้นจึงมีคำพระว่าสันติสุข สุขอันเกิดจากสันติคือความสงบ พระท่านจึงกล่าวต่อไปอีกว่านัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ความสุขอื่นยิ่งกว่าสันติไม่มี จะสังเกตว่าเมื่อเราจะมีความสุขนั้นความสุขมีหลายชั้นนะครับ บางท่านชอบความสุขแบบอึกทึกคึกโครม เมื่อคึกโครมแล้วมีเสียงดังจึงจะสนุกเฮฮา มีความสุข แต่เราลืมไปว่าเมื่อเสียงเงียบขึ้นมาก็เกิดความทุกข์ ก็เหมือนว่าเป็นสามิตสุขความสุขที่ต้องมีความอึกทึกคึกโครม ต้องมีอามิตร แต่สันติสุขสุขที่เกิดจากความสงบนั้นไม่ต้องมีอะไร มีที่ใจที่สงบ เป็นความสุขโดยตรง ถ้าครับมีโอกาสผมจะได้กล่าวถึงลำดับชั้นของความสุข ตามที่ผมได้ศึกษาเราเรียนมา ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นธรรมนาการผ่านโลกออนไลน์มาสู่ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ถือว่าผมปรารถนาดีละ ไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่ประการใดนะครับ ก็ขอตั้งกัลยาณจิตคือจิตคิดดี ไปยังสากลโลก ให้ทุกท่านมีความสุขในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ปราศจากการอยู่ร้อนนอนทุกข์ ขออ้างอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ ประกอบถึงเจตนาดีของกระผมให้ทุกท่านมีความสุข มีความสุขทั้งทางกายและทางใจ มีความสุขแบบยั่งยืนนาน มีความสุขที่ปราศจากความทุกข์ ความสุขที่ไม่ปรวนแปรเป็นความทุกข์นะครับ ก็คงจะต้องยุติไว้ก่อน เพราะว่าจะต้องพูดเรื่องอื่นต่อไปนะครับ สวัสดีครับ